สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออยจะพามาทัวร์บูธกิจกรรม ISUZU Magic Eye Fest นะคะ ซึ่งอยู่ที่ลานโปรโมชั่นชั้น หนึ่ง เซ็นทรัลพลาซ่า อุบลราชธานีค่ะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม หกสิบห้า นี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในงานนะคะ ออยต้องไปลงทะเบียนกันก่อนค่ะ เดี๋ยวไปที่จุดลงทะเบียนกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ ทุกคน และตอนนี้ออยก็อยู่ที่จุดลงทะเบียนแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงทะเบียนกันก่อนเลย ขอลงทะเบียนกันหน่อยนะ พอกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เป็นกระเป๋า Isuzu สายสะพายนี่เลย Magic Eye ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังได้ในส่วนคูปองนะคะ คูปอง photo booth แล้วก็คูปองอาหารเครื่องดื่มฟรีภายในงานด้วยค่ะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้นี่เลยอาหาร นี่หน้าตาอร่อยมาก หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเดินชมภายในงานนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะออยอยากจะแนะนำก่อนเลยว่าสำหรับท่านใดนะคะที่มาถึงงานนะคะ และอยากจะเข้าไปร่วมกิจกรรมนะคะ ก็มาลงทะเบียนกันก่อนได้นะคะ หรือใครนะคะที่อยากจะลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย รับกระเป๋าสะพายนะคะอ่า ISUZU Magic Eye ได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่จับจองรถภายในงานนะคะ วันนี้รับไปเลยค่ะ เสื้อทีเชิ้ต Isuzu นะคะ พร้อมลุ้นรับทองคำนะคะ มูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาทด้วยกันค่ะทุกคน เอาละค่ะ หลังจากนี้นะคะ หลังจากที่ออยลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ออยจะพาไปรีวิวรถรุ่นต่างๆนะคะ ทั้งหมดในบูธกิจกรรมของเราค่ะ ไปดูกันเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ Space Cab เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นนิยมเลยขายดีมาก รุ่นนี้นะคะ สวยสั่งได้ ทำไมถึงสวยสั่งได้คะ ถ้าใครสนอกสนใจรุ่น Space Cab รุ่นนี้นะคะ สามารถบอกทางโชว์รูมได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน อยากแต่งแบบไหนนะคะ นี่เป็นล้อแม็กที่แต่งมาแล้วนะคะ ไม่ได้มาจากรถนะคะ แต่งมาให้นะคะ ถึงเรียกได้ว่า Space Cab สวยสั่งได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของแคมเปญของเขานะคะ นี่เลยฟรีดาวน์นะคะ ภายในงานวันนี้นะคะ หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ X Series สี่ ประตูนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ที่มาพร้อมล้อแม็กคือสวยมาก รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าสวยครบจบที่โรงงานทำไมคะ เพราะว่าเขาแต่งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ดูได้เลยนะคะ นี่คือล้อแม็กที่ไม่ได้แต่งเพิ่มเติม แต่ว่าแต่งมาจากโรงงานนะคะ สโลแกนของเขาคันนี้สวยครบจบที่โรงงานค่ะ แคมเปญสุดพิเศษนะคะของรุ่นนี้ค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่สนอกสนใจรุ่นนี้สายซิ่งสายแต่งนะคะ สอบถามพี่ๆทีมงานฝ่ายขายได้ที่บูธเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครที่ชอบแบบแนวครอบครัวนะคะ ออยแนะนำเลย มิว เอ็กซ์ รุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าทันสมัยมาก มาพร้อมความปลอดภัย เอ ดัส สิบสอง ระบบนะคะ รอบคันเลย เรียกได้ว่าใช้งานง่ายมากๆนะคะ กับ มิว เอ็กซ์ รุ่นนี้ที่บูธกิจกรรมของเราเขานำมาโชว์ทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ค่ะฝาท้ายเปิดปิดนะคะ รุ่นนี้ของเรานะคะ ยังมาพร้อมกับระบบไฟฟ้านะคะ ฝาท้ายเปิดปิดมาด้วยพร้อมระบบไฟฟ้านะคะ เพิ่ม step one นะคะ ด้วยเซ็นเซอร์ค่ะ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าความปลอดภัยนะคะของเขารุ่นนี้รอบคันเลย มาถึงตัวพระเอกของเราบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ V-Cross นะคะ ตัวท็อปเลย พระเอกหล่อสุดๆนะคะ รุ่นนี้ออยต้องแนะนำก่อนเลยว่าสำหรับใครที่ชอบแบบแนว adventure สายลุยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะ ต้องบอกว่า ลุยได้ทุกเส้นทางจริงๆนะคะ กับรุ่นนี้แถมเขายังมีระบบความปลอดภัยนะคะ เอ ดัส สิบสอง ระบบเช่นกันค่ะ รอบคันเลยนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ออยอยากจะแนะนำนะคะให้กับคุณลูกค้าหรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะ ที่กำลังมองหารถนะคะ รถบ้านใช้สำหรับในเมืองนะคะ ขับขี่สบายปลอดภัย และที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ออยจะพามาแนะนำนะคะ มิว เอ็กซ์ เช่นกันค่ะ มิว เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เดี๋ยวออยขออนุญาตนิดนึงนะคะ จะขึ้นมาบนห้องโดยสาร โอ้โห รถ มิว เอ็กซ์ รุ่นนี้นะคะ คือภายในห้องโดยสารนะคะ ออกแบบมาหรูหรามากทุกคน คือมันเป็นรถครอบครัวค่ะ แล้วข้างในเขาแต่งคือดูสิคะ ตั้งแต่คอนโซลรถนะคะ นี่เลย คอนโซลรถก็คือเรียบหรูมาก มาจนถึงนี่เลยนะคะ แถวคอนโซลเกียร์นะคะ รวมไปถึงนะคะเบาะค่ะ ทุกคนค่ะเขาแต่งเบาะมาสีนี้เรียกว่าสีกาแฟหรือสีมอคค่าประมาณนี้นะคะ ถ้าออยจำไม่ผิด อ่า คือเป็นรถครอบครัวแล้วก็สามารถแบบอ่าขนของได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ไปดูด้านหลังกันเลยค่ะสำหรับด้านหลังของเขานะคะ ก็สามารถพับเบาะลงได้ เพื่อขนของเก็บของย้ายของได้หมดเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัว หรือว่าขนของก็ยังได้ใช้งานได้สะดวกสบายมากเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะกับ มิว เอ็กซ์ นะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมงานกิจกรรมนะคะ ภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม หกสิบห้า นี้นะคะ ที่ลานโปรโมชั่นชั้น หนึ่ง เซ็นทรัลพลาซ่า อุบลราชธานีนะคะ พบกับมาสุจรรยางค์ดีกุล และแชมป์ชนาทิพย์วันที่ สาม และ สี่ นะคะ โชว์พิเศษนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจุดสามศูนย์ เป็นต้นไปนะคะ รวมไปถึงพิธีกรดำเนินการนะคะ ก็จะมีคุณแคนอติรุตนะคะ มารับหน้าที่ตรงนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนอกสนใจนะคะ เข้ามาก็สามารถลงทะเบียนได้ตามที่ดิฉันแจ้งนะคะ หรือท่านใดนะคะที่อยากจะมารีวิวบูธ ประชาชนทั่วไปลูกค้าทั่วไปนะคะ ที่ชื่นชอบในการรีวิวบูธก็สามารถเข้ามารีวิวบูธได้นะคะ รับของรางวัลมากกว่า สิบ รางวัลนะคะ เป็นสะพายกระเป๋าสะพายอีซูซุนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะมากันเยอะๆนะคะ